เรามาชมการผ่าทุเรียนกันนะครับ นี่ ต้องไปตามเหลี่ยมใช่ไหม อ๋อ จะมีร่องเขาอยู่นี่
ใช่
อ๋ออย่างนี้จะได้กิน โดยไม่โดนเนื้อนะ
แต่มันโค้งก็จะโดนก็โดนน้อย
อ๋อถ้าภูไหนก็เลยมาก็อาจจะโดนนิดนึง แต่ให้ผมแกะเองนะผมจะผ่าตรงนี้เลย แต่ตรงเนี้ย
ผ่าภูเลยใช่ไหมผ่าหาเนื้อเลยใช่ไหม
แล้วเขาก็จะเละโดนเม็ดพอดี เนี่ยฮะ ตอนนี้เกือบรอบลูกแล้ว อ๋อต้องผ่าให้มันรอบก่อนใช่ไหม
ใช่พี่กรีดให้ครบทุกภู
น่าจะมีสุกวันนี้แหละพี่ แต่หนูว่าหนูจะขายของเข่งนี้ให้หมดก่อน
ไม่ใช่ง่ายนะครับการปอกทุเรียนนะครับ เพราะถ้าไม่มีถุงมือตาเขาคมครับ ทุเรียนก็มีตานะทุกคน มีตาเยอะด้วย <laughs> ลองที่จะโดนเม็ดไหม ผมว่าน่าจะไม่โดนนะ
อันไหนเม็ดทีๆกันก็
เอ้ย
อันนี้อะไรอันนี้ช่างเหรอพี่
อันนี้ใช่แล้ว
อ๋อเราแกะอย่างนี้ได้กินอ๋อผมไม่รู้นะวิธีขั้นตอนในการปอกอ่ะ เพิ่งจะได้เห็นครั้งแรก
3 โลกว่า
นี่โอเค
3 โล เล็กจะบายเลย
เอาจับไว้ดิ
300
ทุเรียนจ้าทุเรียน
นี่อย่างเงี้ย300เนี่ย300กว่า
นี่หว่า
โอ้ไม่มีโดนเนื้อเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
ที่บอกกันว่าต้องผ่าแล้ว เนี่ยครับ คือต้องผ่าเลย
มาดึงดิ
แตกให้ไหม
อันนี้คุณพี่เขาปอกมาไม่ใช่น้อยนะครับนี่ทุกคน หลายลูกอยู่นะ ดูดิ
เฉลี่ยลูกละ
ลูกนี้กี่โลแล้ว
3.5
3 โลครึ่งกันเหรอ
เออ
ที่ปอกไปเร็วกว่า ที่ปอกเต็มโต๊ะทั้งหมด
เออที่ปอกฮะ เออปอกเมื่อกี้เต็มโต๊ะหมดอีกแล้ว ปอกไปเร็วเลย
ทุเรียนเนี่ยว่าในช่วงเนี้ย ใครอยาก รับประทานหรือว่ากินนะ ต้องรีบซื้อนะเพราะตอนนี้ราคาเขาเหลือ
เขาก็ซื้อไง พี่ซื้อข้าวแต่เมื่อกี้นะ
100 กว่าบาทนะร้อยน้อยหน่อยๆนะ แต่ก่อนค่อนข้างที่จะแพง นี่ได้กินแล้ว
40,000 บาท
สิ่งสำคัญในการปอกทุเรียนก็คือมีดกับถุงมือครับ
นี่ก็มาเลย
โอ้ภูนี้สวย เรียกได้ว่าถ้าใครเคยปอกจะไม่ยากนะในการปอกทุเรียนนะ วันนี้เห็นแม่ค้าเขาปอกก็เลยนำคลิปนี้มาฝากให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ
ลูกใหญ่กว่าแกะกล่องทุเรียน
190,000ด้วย9ราคา190,000มันใหญ่กว่าจริง9
โอเคไหมคะ เดี๋ยวตัดไม่ตัดให้
ยังลูกในลูกนะ
เรียบร้อย
การ
ไป
โอ้โห สวยทุกภูเลยครับ
ต่อไปเป็นใจ
มา FC รับประทานทุเรียนกันนะครับ
กินข้าวแล้วตอนนี้
<laughs> ร้านนี้แม่ค้าใจดี
มาลูกนั้นมาให้ไหว
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ คลิป วิธีปอกทุเรียน เนี่ยฮะ
อันนั้นไม่ได้ฝึกหัดอีกเท่าไหร่
300
ไหน นี่เหรอ ช่างเหรอ
ข้างแล้ว
ลงนั่นแหละช่างอยู่คนเดียว
นวลอันนี้ไม่ต้องมานี่ ไม่ใช่ใหญ่
ได้เลยแข่งได้ เป็นกี่แค่หัวท้ายลง3 ปีกว่าทำไมล่ะ ใหญ่